เป็น โอกาสที่ดีนะฮะที่ทางผมในฐานะประธาน กรรมการผันน้ำลงสู่ทะเลนะฮะจากคลองระพีพัฒน์ นะจากคลองระพีพัฒน์นะถือว่าเป็นการผันน้ำจากฝั่งตะวันออกของเจ้าพระยา ลงสู่ทะเลอ่าวไทย โดยท่านพลโท สุริยฉัตรนะก็เป็นหนึ่งในกรรมการ วันนี้เราไปตรวจในช่วงของช่วงบริเวณนี้ ช่วงบริเวณนี้ ช่วงบริเวณนี้นะฮะ ก็ถามว่าผักตบชวา หรือที่เราเรียกกันว่าขยะหรือสวะ มูลฝอยเนี่ย ยังมีอยู่ไหม ก็ตอบว่าก็ยังพอมีอยู่นะบางช่วงของคลองแยกก็มากกว่า 70% ตามที่เห็นแต่ส่วนใหญ่ก็ถือว่าดีกว่าเดิมเนี่ยมากๆเลย แต่ประเด็นสำคัญคือว่า น้ำยังนิ่งมาก น้ำยังนิ่งมากซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุเพราะว่ามีการปิดประตูระบายน้ำอยู่ นะฮะยังมีการปิดประตูยังไม่กล้าระบายลง มาทางใต้มากนัก เพราะเหตุนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องประสานให้ทางทีมงาน ให้ทางคณะทำงานเนี่ยประสานทางกรมชลและก็ทมดูอีกครั้งหนึ่งว่า ประตูเนี่ยได้เปิด มากน้อยเพียงใด เปิดกี่บานนะที่จะ ลงสู่ด้านใต้นะเราใช้ว่าลงสู่ด้านใต้แล้วกัน นะเดี๋ยวต้องเช็คตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะว่าสังเกตดูเนี่ยเราไปถึงเราไม่